ซามูไรพเนจรฉบับปี 2023 ก็เดินทางมาถึงตอนที่ 23 แล้วนะครับ ซึ่งคลิปนี้เราก็จะสรุปเนื้อหาในตอนนี้ให้ชมกัน ถ้าพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ เปิดตอนมายาฮิโกะที่กลับมาจากซื้อเต้าหู้แทนเคนชินก็บอกกับคาอารุนะครับว่าเคนชินไปทำธุระและคงจะกลับดึก จากนั้นไซโต้ที่สะกดรอยตามยาฮิโกะมาก็ทำทีเข้ามาถามหาเคนชิน และบอกว่าผู้กองส่งเขามาคาอารุเลยบอกว่าเคนชินไม่อยู่และถามกลับไปว่ามีธุระอะไรกับเคนชินไซโต้จึงได้โกหกคาอารุไปว่ามีคนพยายามปองร้ายเคนชินอยู่นะครับจากนั้นไซโต้ก็ขออยู่รอเคนชินที่นี่ ซึ่งคาอารุก็ไม่ได้มีปัญหา แต่ว่าเคนชินอาจจะกลับดึกหน่อย ไซโต้ก็บอกว่ารอได้นะครับ ส่วนคาอารุเมื่อรู้ว่ามีคนปองร้ายเคนชินอยู่ก็ใจคอไม่ดี จึงได้มาเล่าให้เมงุมิที่เฝ้าดูอาการของซาโนสุเกะฟัง ซึ่งคาอารุก็คิดว่าจะต้องเป็นพวกเดียวกันกับที่ฆ่าซาโนสุเกะแน่ๆ เมงุมิเลยบอกว่าเขายังไม่ตายสักหน่อย ส่วนทางด้านไซโต้ก็ได้มารอเคนชินอยู่ที่ห้องโถงนะครับ ซึ่งพอเห็นไซโต้ชักดาบออกมายาฮิโกะก็เลยถามว่าตำรวจใช้ดาบญี่ปุ่นด้วยเหรอ นึกว่าจะใช้แต่ดาบฝรั่ง ไซโต้เลยบอกว่าดาบฝรั่งทั้งเปราะบางและไม่น่าไว้ใจ และเขาก็ได้รับอนุญาตให้พกพาดาบญี่ปุ่นเป็นกรณีพิเศษ เพราะเธอยังไงดาบญี่ปุ่นก็ดีที่สุดสำหรับเขา จากนั้นก็ตัดภาพมาที่เคนชินซึ่งตอนนี้กำลังถูกอาคามัตสึเล่นงานอยู่โดยการจับเหวี่ยงกระแทกไปมา และเมื่อเห็นเคนชินแน่นิ่งนะครับอาคามัตสึก็คิดว่าเคนชินนั้นคงใกล้ตายแล้ว เขาจึงได้พูดความลับบางอย่างออกมา ซึ่งไซโต้กับเขาก็เหมือนกับจินเอ คือเป็นนักฆ่าที่ถูกจ้างโดยนักการเมือง และเขาก็ไม่รู้หรอกว่าทำไมต้องฆ่าเคนชิน คงเป็นเพราะคดีของคุโรงาสะเลยทำให้คนใหญ่คนโตอยากจะปิดปากเคนชิน เพราะกลัวเรื่องสกปรกที่เคยทำในยุคบาคุฟุแพร่งพรายออกไปเมื่อพูดทุกอย่างจนหมดนะครับอาคามัตสึก็ถึงกับตกใจ เพราะเคนชินกลับลุกขึ้นมาได้เฉยเลยนะครับ ซึ่งเคนชินก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคนอย่างไซโตะฮาจิเมะที่เคยเป็นถึงหัวหน้าหน่วยของชินเซกุมิจะกลายมาเป็นนักฆ่ารับจ้างแบบนี้ เมื่อเห็นท่าไม่ดีนะครับอาคามัตสึก็คิดที่จะฟาดเคนชินอีกรอบ แต่เคนชินก็สามารถป้องกันการโจมตีเอาไว้ได้ จากนั้นก็ใช้ปากชักดาบออกมาตัดโซ่จนขาด แล้วก็จัดการกับอาคามัตสึลงได้ในที่สุด เมื่อเคนชินกลับมาถึงสำนักนะครับคารุก็รีบออกมาดูเคนชิน และเห็นว่าเคนชินนั้นบาดเจ็บ จึงแน่ใจว่าเรื่องที่เขาถูกหมายหัวนั้นเป็นเรื่องจริงทำให้เคนชินสงสัยนะครับว่าคารุไปรู้เรื่องนี้มาจากไหน คารุจึงได้พาเคนชินไปพบกับไซโต้ที่รออยู่ข้างใน เมื่อเคนชินเข้าไปพบก็ถึงกับตกใจ เพราะไม่คิดว่าไซโต้จะมาหาเขาถึงที่นี่ ส่วนไซโต้ที่เห็นสภาพของเคนชินก็รับไม่ได้นะครับ เพราะขนาดพวกปลายแถวอย่างอาคามัตสึเคนชินก็ยังเกือบเอาตัวไม่รอด และบอกว่าฝีมือของเคนชินนั้นด้อยลงไปมากเลยทีเดียว และครั้งสุดท้ายที่พวกเขาทั้งสองสู้กันก็น่าจะประมาณช่วงยุทธการโทบะฟูชิมิ ซึ่งเวลาก็ผ่านมา10 ปีแล้ว และตอนนี้เขารู้กับยาฮิโกะก็รู้แล้วล่ะครับว่าคนที่หมายหัวเคนชินแท้จริงแล้วก็คือนายตำรวจคนนี้นี่เอง จากนั้นไซโต้ก็บอกกับเคนชินนะครับว่าเวลา10 ปีมันก็เพียงพอที่จะทำให้มือพิฆาตบัตโตไซตกต่ำได้ถึงขนาดนี้เพราะการที่เขากลายมาเป็นคนพเนจรผู้ไม่ฆ่าคน และจมดิ่งกับความยุติธรรมจอมปลอม และมือพิฆาตบัตโตไซที่ไม่ฆ่าคนจะปกป้องอะไรได้ และไซโต้ก็ทนดูเคนชินที่เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว แต่เคนชินก็บอกนะครับไม่ว่าไซโต้จะคิดยังไง เขาก็ไม่คิดที่จะฆ่าใครเด็ดขาดเมื่อได้ยินแบบนั้นนะครับไซโต้ก็บอกให้เคนชินนำมาสู้กับเขา เดี๋ยวเขาจะปฏิเสธตัวตนของเคนชินในตอนนี้ให้หมดสิ้นเอง ซึ่งคารุก็พยายามรั้งตัวเคนชินเอาไว้นะครับ แต่เคนชินก็บอกกับคารุว่าเขาไม่อาจจะเลี่ยงการต่อสู้นี้ได้ เพราะไซโต้หมายจะเอาชีวิตของเขา เมื่อไม่สามารถรั้งเคนชินเอาไว้ได้คาโอรุก็รู้สึกหวั่นวิตกนะครับว่าถ้าหากทุกอย่างมันเป็นแบบนี้เคนชินอาจจะจากไปตลอดกาลแล้วการต่อสู้ก็เริ่มขึ้นนะครับโดยไซโต้ได้เปิดฉากโจมตีด้วยท่าเขี้ยวทะลวงแต่เคนชินก็หลบได้และกำลังจะใช้ท่านาคาถล่มปัตตภีแต่ไซโต้ก็ใช้ท่าเขี้ยวทะลวงกลางอากาศแทงไปที่บริเวณชายโครงของเคนชินแต่โชคยังดีนะครับที่เคนชินเบี่ยงตัวหลบทันทำให้ไม่ถูกแทงโดยตรงจากนั้นก็ถูกไซโต้เตะจากกลางอากาศลงมาเมื่อเห็นว่าเคนชินกำลังเสียเปรียบนะครับไซโต้ก็พุ่งเข้าไปจัดการเคนชินโดยไม่ให้ตั้งตัวแต่เคนชินก็ใช้ดาบสลับคมไฟไปที่ดาบของไซโต้เพื่อจะทำลายอาวุธของเขาแต่ก็ไม่เป็นผลนะครับเพราะดาบของไซโต้นั้นผ่านร้อนผ่านหนาวมาอย่างโชกโชนตั้งแต่สมัยยุคบาคุฟุจึงไม่ใช่ดาบที่จะถูกทำลายง่ายๆเมื่อเห็นว่าเคนชินสู้ไม่ได้นะครับคาโอรุก็ได้เข้ามาเอาตัวบังไว้แต่แล้วเคนชินก็ลุกขึ้นมาพร้อมกับสีหน้าและแววตาที่เปลี่ยนไปซึ่งคาโอรุก็รู้สึกได้นะครับรวมถึงไซโต้ก็สัมผัสได้ว่าปฏิกิริยาในการโจมตีดาบในครั้งที่2ซึ่งเป็นการโจมตีที่ใช้ความเร็วมากกว่าครั้งแรกทั้งที่มีแผลลึกที่หน้าอกแท้ๆแล้วก็เป็นอย่างที่ไซโต้คิดเอาไว้นะครับเมื่อใดที่เคนชินได้กวัดแกว่งดาบก็จะกลับมาเป็นมือพิฆาตบัตโตไซโดยไม่รู้ตัวจากนั้นเคนชินก็เคลื่อนที่ด้วยความเร็วจนไซโต้นั้นมองไม่ทันและกำลังจะโจมตีเขาจากทางด้านล่างแต่ไซโต้ก็ไวพอที่จะเตะเคนชินออกไปได้ทันซึ่งไซโต้ก็แทบไม่อยากจะเชื่อนะครับว่าเคนชินจะเคลื่อนไหวได้รวดเร็วเกินความคาดหมายอย่างนี้ทำให้ไซโต้นั้นสงสัยเลยครับว่าเป็นเพราะได้มาสู้กับเขาความรู้สึกเมื่อ10 ปีก่อนเลยหวนกลับคืนมาเลยกลายเป็นมือพิฆาตบัตโตไซเต็มตัวหรือบางทีอาจจะแค่กำลังโกรธอยู่ก็ได้ซึ่งทางเดียวที่จะพิสูจน์ได้ก็คงมีแต่จะต้องโจมตีแบบเต็มกำลังแบบไม่มีการออมมือและไซโต้ก็ใช้ท่าเขี้ยวทะลวงพุ่งเข้าใส่เคนชินแบบเต็มกำลังแต่เคนชินก็ใช้ความเร็วที่เหนือกว่าเคลื่อนตัวหลบและโจมตีจนไซโต้กระเด็นทะลุฝาผนังออกไปด้านนอกและถึงแม้ว่าเขี้ยวทะลวงจะสุดยอดแค่ไหนแต่เคนชินก็ได้เห็นท่านี้ถึง4ครั้งในเวลาสั้นๆจึงทำให้เขานั้นคิดวิธีรับมือออกจากนั้นเคนชินก็บอกให้ไซโต้นั้นลุกขึ้นมาเพราะถ้าหากการต่อสู้ที่ค้างคามา10 ปีต้องมาจบแบบนี้มันคงจะน่าสมเพชไซโต้จึงได้ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่าเขาเปลี่ยนใจแล้วเพราะเขาจะฆ่าเคนชินเคนชินเลยบอกว่าอย่าพูดเพ้อเจ้อเพราะเขาต่างหากที่จะเป็นคนฆ่าไซโต้จากนั้นทั้งคู่ก็ได้เข้าห้ามหันกันอย่างดุเดือดจนสุดท้ายดาบของไซโต้ก็ได้หักซึ่งเคนชินก็บอกว่าสิ่งต่อไปที่จะขาดกระเด็นก็คือหัวของไซโต้ซึ่งในขณะเดียวกันนะครับก็ได้มีรถม้ากำลังรีบมาที่สำนักคามิยะเพื่อหยุดการต่อสู้ในครั้งนี้โดยมีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ที่มีอำนาจคนหนึ่งนั่งมาด้วยจากนั้นก็ตัดภาพไปที่การต่อสู้นะครับ โดยพวกเขาทั้งคู่ได้เข้าห้ามหันกันอย่างเอาเป็นเอาตาย โดยที่ไม่มีใครยอมใครจนหมดแรงกันทั้งคู่ และในขณะที่ทั้งคู่กำลังจะปิดฉากด้วยการโจมตีครั้งสุดท้าย ก็ได้มีนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่มาสั่งให้พวกเขาหยุดการต่อสู้ และบอกให้ไซโต้นั้นตั้งสติ เพราะภารกิจของเขาคือการทดสอบพลังของบาโตไซ แต่ไซโต้ก็บอกว่ากำลังได้ที่เลย ใครก็ห้ามมาขวางนะครับแต่แล้วก็มีบุคคลผู้หนึ่งลงมาจากรถม้าและบอกว่าเขาไม่อยากให้ไซโต้กับเคนชินนั้นต้องมาตายเปล่าที่นี่ ซึ่งก็ทำให้เคนชินรู้แล้วนะครับว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังไซโต้แท้จริงแล้วก็คืออดีตอิชินชิชิจากแคว้นซัตสึมะเสนาบดีกระทรวงมหาดไทยของรัฐบาลเมจิโอคุโบะโทชิมิจิแล้วเนื้อหาในตอนที่ 23 ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับซึ่งถ้าใครที่ชอบอยากดูตอนต่อไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้นะครับเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ตอนหน้าครับผมสวัสดีครับ